ใครจะมีสตางค์ก็มีไป ใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจ ใครจะคอยแข่งกันไปไหน ปล่อยตามใจเขา คิดท่าให้หน่อย
Yes ต่อต่อต่อ
เธอก็ลืมความเหงา
ระวังไมค์หลุดโฟกัส
นั่นก็พอแล้ว
ป้า
สิ่งใด
สี่ค่ะ
ถ้า
สี่ก็
พ้นไขว่และคว้าขึ้นไป
ปะปะ
ไม่ขอยืดยื้อให้เหนื่อยใจ
ปะ ปะอะไรได้หมด
ขอเธอคนเดียว
อาจจะหยุด move แล้วเล่นเล่นไปในหัวแทนอาจจะหยุด move แต่แบบ เล่นอ่าได้หมดหยุด move แค่สุดใจ
เธอใจจริงแท้
เนี่ย ปุ้งให้มันแบบ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม มันจะมีท่าหนึ่งที่อะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย อะไรอ่ะ สักอย่างอ่ะ เออเออ ปุ้งปะอันปุ้งปะให้มันมี yes หนักเบาดีแล้วไปเปิดใหม่
แบบนี้ใช่ไหม เบอร์สามเป็นแบบนี้ใช่ไหม
อย่างเงี้ย
อ่านั่นเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
ไม่ใครจะสารลายนี้
เพื่อ What does it mean?
อะไรก็ยังจำไม่ได้เพราะเพราะตอนนี้มันดูเหมือนยันเลย
แชะแอนชะแอนแชะแอนชะแอนแชะแอนยะแอนชะชะชะ ชะ ชะ
ใครจะมีสตางค์ก็มีไป
อ่า
ใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจ
ชะ
ใครจะคอยแข่งกันไปไหน ปล่อยตามใจเขา
ให้สุด หยุดหยุด
ขอแต่มีแต่เธอแต่เธอก็พอใจ เงินและทองอะไรก็ไม่เอา
โฟกัสบ้าง
มีแต่เธอก็ลืมความเหงา
อย่าดุกดิกตลอดเวลา
นั่นก็พอแล้ว สิ่งใดก็ เหมือนมีค่า คนไขว้และคว้ากันไป ไม่ขอยึดยื้อให้ในใจฉันขอเธอคนเดียว โลกโลกกลมจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยว
ฮ่า ฮ่า
มีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ
ฮ่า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 
เธอให้ใจจริงแท้และมีความหมาย
ชัดชัด ชัดชัด
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ไปจะจะ จะจะจะ ชัดชัดจะจะ and จะจะป้าจะ and turn and turn and hit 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 ดีแล้วดีแล้ว
สิ่งใดดูเหมือนมีค่า คนไขว้และคว้ากันไป ไม่ขอยึดยื้อให้ในใจฉันขอเธอคนเดียว โลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคย จะข้อง
And hit
เกี่ยว
and hit
มีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ
ช้าช้า ช้า and หยุด
มีใจจริงแท้และมีความหมาย
ชัดชัด ระวังไมค์หลุดโฟกัส
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เธอให้ใจจริงแท้และมีความรักให้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ระวังไมค์หลุดโฟกัส โพส จบท่านี้เหรอ ก็จบต้องจบให้จบให้รู้ว่าจบอ่ะเพราะเมื่อกี้ยังไม่รู้ว่าจบหรือเปล่า
ไม่ยังยัง ไม่รู้อ่ะ
มุกจบยังไงก็ได้ให้รู้ว่าจบเมื่อกี้มันเหมือนเอาเอาจบหรือเปล่าวะเนี่ยเข้าใจ feel ป่ะ ที่เหลือดีหมดแล้วไปปรับมา
จบท่านี้แล้วกัน
นั่นแหละเหมือนที่พี่บอกดีแล้วไปปรับเลย โอ้ซิปลืมรูดอีก
เอา
อืมอยากได้ตรงไหน
นี่เธอเรียนแบบฉันทำไม
ดีดีดี ซ้อมได้เลยซ้อมได้เลยทำให้ตัวหอม เหนื่อยก็พักนะอย่าซ้อมหนักมาก
เดี๋ยวเห็นซ้อมใหม่ ฮะ
ไม่ให้ซ้อม
เรื่องของแก
แหมเดี๋ยวนี้หัดพูดจา
เฮ้ย
พูดจา
ใครสอนอ่ะ
ใคร อ๋อเหรอฉันสอน
คำว่าแกคำว่าฉันนี่คงไม่ได้มาเดี๋ยวเทมไม่ได้เทมไม่เคยเรียกตัวเองว่าฉันมาก่อนนะอยู่กับถังเบียร์เยอะ
จริงเหรอเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
อะไรเหรอ
แต่เต้ยก็ไม่เคยเรียกบอกอย่างนี้กับพี่เทมนะก็เรียกเต้ย
แล้วก็เขาบอกว่าให้ดึงไมค์ออกด้วยอะตอนท่อน
ก็ดึงตอนไหน
แล้วจะทำยังไง
อืมแต่เทมไม่เคยเทมไม่เคยเรียกตัวเองว่าฉัน
มันจะเป็นแบบประมาณไหน ตอนท่อนฮุกสุดท้ายอีกรอบนึง
อย่างผู้หญิงอะ
ไม่ใช่แต่มาอยู่กับมาอยู่รอบๆถังเบียร์เยอะแล้วมันติด
ทำไมอ่ะฉันเหมือนผู้หญิงเหรอ
มันก็อยู่พูดฉันไงเทมธรรมดาเทมจะพูดผมไงเทมจะพูดผมผมผมแต่เดี๋ยวนี้เทมพูดฉันตลอด
มันติดอ่ะ